เราคุยกันต่อเลยดีกว่าเถอะค่ะพี่หนุ่ม
อ่าน้องนิสลาฮะไหนๆก็ไปอีสานมาแล้วสองที่เรื่องของเทียนพรรษาเราก็มาในภาคกลางบ้างเดี๋ยวภาคกลางจะน้อยใจ
ค่ะ อืม ทำไมล่ะ อ่าทำไมทำไมทำไม
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขาก็มีแห่เทียนพรรษานะ
อ้าว
น้องนิสลารู้จักไหมฮะ
ว่า
ที่ตลาดระโนด
ไม่รู้จักไม่รู้จักอะ
รู้จักใช่ไหม โอ้โหน้องนิสลาฮะ
ทำไมคะ
ที่ตลาดนี้นะครับที่ตลาดขออภัยตลาดราชโด
อ๋อ
แม่ขออภัยผมก็ผิดไปนิดนึงไปคิดถึงระโนดนู่นสงขลาไปเลย
ค่ะ อ่าอ่า
ตลาดราชโด เขาจะมีพิธีแห่เทียนพรรษาในวันที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ค่ะ
ช่วงเวลาตั้งแต่ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปแต่ก็จะเริ่มสตาร์ทออกเนี่ยก็คือ
อือฮึ
สิบนาฬิกา น้องนิสลาความที่แห่เทียนพรรษาของเอ่อตลาดเอ่อราชโดที่ว่าเนี่ยน้องนิสลา
อืม อือฮึ
จะเป็นวิเขาเรียกว่าว วิธีใหม่หรือวิกฤตใหม่หรือสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ๆก็ได้
ทำไมอะ
เนื่องจากว่าเอาปกติปกติเนี่ยอุบลเขาใช้แห่บนรถ
ถูกต้อง อันนี้แห่ในน้ำ
แต่ แห่ในเรือในคลองราชโด
อ๋อ ค่ะ
งั้นก็จะแตกต่างไปกับที่อื่นใช่ไหมจะไม่เหมือนที่อื่นใช่ไหม
ถูก ถูกต้อง
คือ ขบวนเรือเนี่ยต้องจัดให้ดีจัดให้สวยมีการตกแต่งเหมือนกัน
อือฮึ
แล้วโอ้โหก็ต้องมีสีสันในเรื่องของการคนแต่งกาย
ค่ะ
ที่ตลาดราชโดแห่งนี้
อือฮึ
เดินทางไปท่องเที่ยวได้เขาเริ่มแห่วันที่สองคือก่อนที่อื่นนะ
ค่ะ
ที่อื่นจะแห่วันที่สามก็คือวันเข้าพรรษาใช่ไหมครับ
อือฮึ
ที่นี่จะแห่วันที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในคลองราชโดก็คือจะติดจากถนนใหญ่ก่อน
ค่ะ
ที่อำเภอผักไห่
อือฮึ
ตรงผักไห่เนี่ยก็คือจะผ่านคลองตรงนี้เลยนะไปยืนดูตรงนั้นได้หรือถ้าจะถ่ายภาพเนี่ยก็วิ่งรถไปดักแล้วเรือก็จะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
อืม
พูดถึงชุมชนหรือว่าตลาดเก่าแก่โบราณที่ตลาดราชโดแห่งนี้เนี่ยนุสลา
ค่ะอือฮึ
ถ้าย้อนกลับไปในสมัยที่เราเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองนุสลา ผู้คนเริ่มอพยพมาอยู่ที่นี่
อือฮึ
ตอนนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าชุมชนจักราชหรือว่าบ้านจักราชนั่นเอง
ค่ะ อือฮึ
พอมาเรียกว่าราชโดเนื่องจากว่าสมัยนั้นเนี่ยถนนหนทางยังไม่ดี ยังไม่มีผู้คนสัญจรไปมาส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้เรือ พายมาจากในแม่น้ำสายนี้ฮะจากหมู่บ้านจักราชที่ว่านุสลาฮะจะไปติดต่อไหนก็แล้วแต่ปรากฏว่าไอ้เจ้าปลาปลาชโดเนี่ยมันเยอะ
อืม
เขาบอกมันกระโดดปั๊ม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 อะไรเนี่ยคนก็พูดกันต่ออุ้ยปลาชโดปลาชโดก็เลยมาเปลี่ยนจากหมู่บ้านจักราชเนี่ยมาเป็นตลาดราชโดที่ว่าเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
มาจากคำนี้มาจากคำที่ว่ามีปลาเยอะ
อือฮึ
ถามว่าปัจจุบันวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนที่เนี่ยน่าสนใจไปไหม
นั่นน่ะสิ
ถ้าเป็นพี่หนุ่มพี่หนุ่มอยากไป
ค่ะ
ต้องล่องเรือนะแต่ไม่ใช่ว่าคุณไปถึงเอ่ออำเภอผักไห่ปุ๊บเนี่ยแล้วขับรถตรงไปที่ตลาดเก่าเลยอันนั้นคุณจะไม่ได้อรรถรส
อืม อือฮึ
แต่ถ้าคุณจอดรถตรงนี้ แล้วต้องมีคนขับรถนะ ไปรอคุณที่ตลาดราชโดแล้วคุณล่องเรือไป
อือฮึ ค่ะ
ซ้ายกับขวายังมีการยกยออยู่ ยังมีนาข้าวอยู่
อือฮึ
เนื่องจากว่าตลาดราชโดอำเภอปักไห่นั้นผักไห่นั้น เป็นพื้นที่ที่เชื่อมกับ สุพรรณบุรี
อือฮึ
งั้นในเรื่องของเขาเรียกอะไรนาข้าว มันอุดมสมบูรณ์ ปลาอุดมสมบูรณ์
อืม ค่ะ
ก็เลยทำให้ตลาดแห่งนี้เป็นตลาดเก่าแก่ที่เคยเป็นศูนย์ของการส่งสินค้าสามารถเข้าไปที่สุพรรณบุรีได้
อ๋อ
แต่ต่อมานั้นแน่นอนนักศึกษาพอความเจริญเข้ามาปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันก็เดินทางโดยรถไปแบบรวดเร็ว
ค่ะ อือฮึ
ก็เลยทำให้ตลาดนี้เนี่ยถามว่าเขาก็เปิดเสาร์อาทิตย์ให้มากลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวตลาดโบราณของอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อือฮึ
อีกแห่งหนึ่งตลาดนี้นะนิสลา
ค่ะที่ไหน?
จะมีศาลเจ้า
อา
ศาลเจ้าที่ประจำตลาดราชโดแห่งนี้เนี่ยทำไมถึงสร้างศาลเจ้าทราบไหมนิสลา
นั่นน่ะสิคะ
เขาบอกตอนที่สร้างตลาดนี้ใหม่ๆแล้วก็มีการขุดคลองเชื่อมกันเนี่ยเขาบอกว่า ไฟมันไหม้ตลอดอะ
อืม
ไฟไหม้ตลาดนี้ตลอดเลย
ค่ะ
ก็แน่นอนว่าชาวจีนที่มาเป็นผู้ที่ค้าขายในตลาดราชโดแห่งนี้เนี่ย
อือฮึ
เขาทำไงทราบไหม
ทำยังไงอะ?
เอาไปหาชินแสมาดูก็มาตั้งก็มานั่งดูปุ๊บเขาบอกอ๋อไม่ได้ต้องมีวิธีในการแก้
อา อือฮึ
ก็แก้โดยการตั้งเป็นศาลเจ้าขึ้นมา
ค่ะ
แล้วถ้าตั้งศาลเจ้าเนี่ยจะเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนมาเขาก็เลยไปอัญเชิญเออเขาเรียกเท่าทูบและการพูดเพราะๆอ่ะที่ไหนทราบไหม
อือๆ ขี้เถ้าอะเหรอ?
เออขี้เท่านั่นแหละ
อา
ที่นี่ครับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
อ๋อ หมายถึงว่าใน
เอ
ในกระถางธูปมันจะมีขี้เถ้าของธูปอยู่ถูกไหมคะ?
อ ถูกต้องนะเขาบอกอันนั้นถือว่าเป็นมงคลที่ดีแล้วก็มาทำเป็นคือเหมือนมาบรรจุในศาลแห่งนี้
อ๋อค่ะ อือฮึ
ก็กลายมาเป็นศาลเทพารักษ์ที่ดูแลคุ้มครองก็คือตลาดราชโดของอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองเห็นไหมครับอันนี้หนึ่งงานนะครับเสร็จแล้วนะครับวันที่สองที่ตลาดราชโดวันที่สามคุณไปนู่นเลยฮะ
อื มค่ะ ที่ไหนคะ?
เอ้าสุพรรณบุรีสิ
อ๋อ ใกล้ ๆ กัน
เออสุพรรณบุรีเขาก็มีงานแห่เทียนพรรษาเหมือนกัน
ค่ะ
ที่นี่เขาก็มีการแกะประดิษฐ์ประดอยในเรื่องของเทียนพรรษาเหมือนกัน
อือฮึ
ก็จะแห่ยาวมาเลยตั้งแต่นี่ละสี่แยกตรงตลาดของสุพรรณบุรีเนี่ยนิสลา
ค่ะ
ก็จะมีพิธีเปิดตรงนั้นเนี่ยนะครับ
อะฮะ
แล้วก็จะมีขบวนเทียนแห่ ผ่านไปเนี่ยก็จะสร้างความสวยงามสำหรับท่านที่ไม่มีเวลาเดินทางไปอุบลราชธานีแต่ว่าคุณไปที่ราชโดก่อนคนละอย่างกันพอรุ่งขึ้นหรือว่าตอนเย็นเนี่ยคุณก็มาพักที่สุพรรณบุรีแล้วก็ตอนเช้าก็ร่วมดูประเพณีการแห่เทียน
อืม อือฮึ ค่ะ อือฮึ
แล้วก็เที่ยวสุพรรณบุรีก็คือตลาดสามชุกเอยนะครับหรือจะไปที่ดอนเจดีย์อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็แล้วแต่ที่คุณจะเลือกเดินทางท่องเที่ยวกันนะครับว่า
อือฮึ
ว่าเทียนพรรษาของอุบลราชธานีกับเทียนพรรษาของสุพรรณบุรีนั้นจะมีลักษณะคล้ายๆกันหรือไม่น้องสลาฮะ
ถูกต้องค่ะ
แม่มันน่าไปไหมฮะ
ใช่นะคะก็ลองดูว่าถ้าเกิดเราไป
นะ ครับ
เขาเรียกว่า บางทีเราอาจจะทำบุญด้วย แล้วก็เที่ยวไปในตัว
อืม ครับ
มันก็จะได้อรรถรสอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ
อืม
ความสุขมันก็จะเกิดขึ้นในใจของเรานั่นเอง
อ้า แน่นอนนะครับนี่คือเรื่องราวต่างๆของการเดินทางท่องเที่ยวซึ่งคุณจะหาฟังได้ที่นี่ละเที่ยวทั่วไทยไปกับรัฐสภาของเราครับนิสลาฮะ
ค่ะ เดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ามาเจอกันช่วงสุดท้ายของรายการ